คุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กับรายการเชื่อหรือไม่นะครับในช่วงที่สามช่วงสุดท้ายแล้วครับในช่วงนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมครับไปท่องขุมนรกกันดีกว่าหลังจากที่เราได้เข้าไปไหว้พระประธานนะครับในโบสถ์เรียบร้อยแล้วรวมถึงขึ้นไปบนสวงสวรรค์ทั้งเก้าชั้นนะครับตอนนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมครับไปชมกับบรรยากาศต่างๆในขุมนรกครับไปสะท้อนจิตใจกันดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเราทำกรรมอะไรเนี่ยเราจะได้เห็นเรื่องราวของการรับกรรมนั้นๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับในช่วงนี้นะฮะกับรายการเชื่อหรือไม่นะครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าใครเคยมาที่นี่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกกันหน่อยครับว่าคุณมีความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างหรือว่าอยากจะแนะนำถึงสถานที่ต่างๆนะครับที่อยากจะให้เราไปท้าความจริงหรือว่าไปพิสูจน์ไปแนะนำเรื่องราวต่างๆก็บอกมาได้เลยครับที่ สี่หกสี่ สองหกหนึ่งสี่ นั่นเองครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วตามแม็กลงขุมนรกกันเลยดีกว่าครับ
กรรมมีด้วยกันอยู่หลักๆสองประเภทนะครับคือกรรมดีและกรรมไม่ดีนะครับแต่หลักๆเขาจะเรียกว่ากรรมดีและกรรมชั่วนะครับกรรมดีคือการที่เรากระทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นผลพวงที่ดีนะครับเป็นการสะสมบุญบารมีกรรมไม่ดีอย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะครับคือการกระทำที่ไม่ดีตรงข้ามกับกรรมดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่กระทำในเรื่องของกรรมที่ไม่ดีนะครับก็จะเจอผลพวงในภพนี้และภพสุดท้ายของชีวิตนะครับเมื่อจบชีวิตไปก็จะไปเสวยทุกข์นะครับไม่ว่าจะตกในอบายภูมิหรือไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำนะครับ
กรรมดีคืออะไร กรรมดีคือทำความดีประเภทต่างๆ ไม่ใช่แค่ว่าเป็นการทำบุญ ทำทานสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาแค่นั้น แต่เป็นการทำความดีซึ่งเกิดขึ้นมาเพราะต้องการเห็นผู้อื่นพ้นทุกข์ หรือการช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนแค่อยู่เฉยๆ ไม่อาฆาตพยาบาทก็เป็นการสร้างกรรมดีแล้ว หรือแม้แต่คนที่มีศัตรู หรือคู่อาฆาต หรือคนที่เขาทำให้เราเจ็บช้ำแต่เราไม่อาฆาตเขา เราให้อภัยและอโหสิกรรมให้สิ่งเหล่านั้น เหล่านี้ล้วนแต่เป็นการสร้างกรรมดี และกรรมดีครอบคลุมถึงอะไรบ้าง แม้แต่การเปลี่ยนน้ำหน้าพระ ทำความสะอาดหิ้งพระ การดูแลบุพการี การเลี้ยงดูบุตรตามหน้าที่ และกำลังความสามารถ หรือการทำหน้าที่คนในสังคมที่ดี สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นกรรม คุณผู้ชมครับลงมาอยู่ในขุมนรกกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศของกระทะทองแดงครับแล้วก็ บรรยากาศต่างๆคือ แค่เข้ามาก็มีความรู้สึกแล้วครับว่าไม่อยากทำกรรมอีกแล้ว <laughs> อยากจะขึ้นสวรรค์มากกว่า นี่คุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบาปนะครับที่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เป็นบาปอะไรที่ทำทำเนื่องด้วยอะไรนะฮะ แต่เห็นแล้วก็น่ากลัวมากๆเลย แต่จริงๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราเดินดูไปเรื่อยๆเนี่ย จะเห็นครับถึง เขาเรียกว่ากฎของการทำบาปต่างๆเนี่ยว่าทำอะไร ถึงจะได้รับโทษทันอะไรแบบนี้นะครับว่าสมมุติเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเขาจะมีเขียนไว้นะครับที่เป็นภาพวาดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอากัปกิริยาที่แบบว่าเหมือนกำลังถูกนะครับในส่วนของ เจ้าพนักงานในขุมนรกเนี่ยนะครับกำลังแทงด้วยของมีคมนะฮะแล้วก็ฟันคอด้วยขวานอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นบาปจ้างวานฆ่าผู้อื่นนะฮะก็จะมีแปะไว้หลากหลายบริเวณครับแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆไม่ใช่เพียงแค่เป็นเขาเรียกว่ารูปปั้นอย่างเดียว คุณผู้ชมครับมุมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบาปนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่ามนุษย์ปุถุชนเนี่ยในศีลห้าข้อนะครับกาเมสุมิจฉาเนี่ยก็เป็นข้อที่คนเนี่ยผิดค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยแล้วก็เป็นข้อที่ร้ายแรงมากนะครับนั่นคือบาปผิดลูกเมียเขาหรือว่าลูกเมียชาวบ้านเขานี่เองเนี่ย มีเขียนไว้นะครับว่านรกขุมนี้จะต้องปีนต้นงิ้วหนามคมมีอีกาปากเหล็กคอยจิก ข้างล่างมีนายยมบาลคอยใช้หอกแหลมคอยทิ่มแทงมีสุนัขตัวใหญ่คอยขบกัดต้องทนทุกข์ ทนทรมานกว่าจะพ้นกรรมมาฟังกันดีกว่าครับลองดู เต็มครับ ไม่เป็นไรครับเต็ม อ่าไม่เป็นไรแต่เห็นจากภาพนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับก็ได้รู้นะว่าเนี่ยแหละคือต้นงิ้วขุมนรกชั้นหนึ่งที่ มีการบอกเล่าว่ามีคนผิดแล้วก็ลงไปเยอะ มากๆเลยเห็นแล้วก็สยดสยองนะคุณผู้ชมฮะ อาบทำเสน่ห์ให้เขาหลง เป็นไงล่ะเจอทิ่มแทงด้วยเหล็กนะฮะ ด้วยสัตว์นรกทั้งหลาย มากัดกิน นะครับ อันนี้คือบาปฆ่าสัตว์ครับพวกที่ฆ่าสัตว์เป็นอาชีพจะตกนรกขุมนี้ จะต้องทนทุกข์นิรันทราน ทนทุ ทุกข์ทรมาน อันนี้บาป อ่า ฆ่าทำร้ายผู้มีคุณครับ อันนี้เป็นอะไรที่ โอ้โห ทำกันได้เนาะ เนี่ยคุณผู้ชมครับ มันเป็นอะไรที่สอนได้ดีมากเลยนะ ถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมเนี่ยได้พาลูกหลานนะครับ มายังที่วัดแห่งนี้แล้วเนี่ย พามาแวะครับ ทั้งสวรรค์ทั้งนรกเนี่ยก็จะได้เห็นถึงนรกภูมิต่างๆ ที่แบบว่าเขาจะไม่กล้าทำบาปอีกต่อไปเลย
คราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของกรรมไม่ดีกันบ้างนะครับกรรมที่กระทำจากการที่ว่าเราไปเบียดเบียนใครนะครับผลกรรมกำหนดให้เราต้องรับชดใช้นะครับวิบากกรรมนะครับที่เราได้รับบางคนเกิดมาแล้วร่างกายไม่ครบสามสิบสองบางคนเกิดมาแล้วครับร่างกายครบสามสิบสองแต่เป็นอัลไซเมอร์ก็มีหรือจะเป็นในเรื่องของทุกขลภาพต่างๆนานาตรงนี้ถือว่าเป็นโรคกรรมโรคเวรนะครับหรือบางคนเกิดมาสักระยะหนึ่งก็มีอาการในเรื่องของแขนขาลีบนะครับหรือจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตรงนี้เป็นกรรมในทุกๆประการที่คุณได้สร้างเอาไว้ในภพภูมิเก่าๆนะครับเพราะฉะนั้นกรรมสิ่งที่น่ากลัวนะครับคือวงกรรมกงกรรมกงเกวียนนะครับคุณไปลักขโมยเขาไว้นะครับเขามีความเสียหายสิ่งต่างๆที่เราจะได้รับในอนาคตนะครับก็คือเราต้องชดใช้เขาหนึ่งนะครับปานาปิปาตานะครับบางทีเราเห็นในเรื่องของการที่เราตบยุงเอ้ยยุงนิดเดียวเองเราฆ่าเขายุงตัวนิดเดียวไม่เป็นไรแต่นั่นคือชีวิตหนึ่งชีวิตถ้าเราคิดในมุมกลับกันว่าถ้าเราเป็นยุงตัวนั้นและเขามาตบเราเราจะรู้สึกอย่างไรฆ่าใครเขานะครับชีวิตนั้นเรามันก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิตนะครับอทินานะครับ การลักทรัพย์หรือจะเป็นการพูดปดจะเป็นการสุราเมรยมัชชะหรือจะเป็นการผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับจากที่ในวัดนี้จะมีนรกและสวรรค์ที่ให้ดูนะครับเป็นคติเตือนใจเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเพื่อให้คุณได้รับรู้และก็กลัวนะครับตรงนี้นะครับเมื่อกลัวและละอายเกรงต่อบาปนะครับสิ่งต่างๆที่เราจะพึงกระทำมันก็จะได้เบาลงน้อยลงส่วนในเรื่องของการที่ว่าใครทำไปแล้วนะครับคิดว่าจะมาแก้กรรมนะครับผมบอกอย่างนี้นะครับกรรมมันเกิดขึ้นแล้วเหมือนกับว่าที่เราไปล่วงเกินใครเขาไว้แล้วเหมือนเราไปสร้างหนี้ไว้แล้วหนี้ยังเกิดขึ้นมันจะมีดอกมีผลที่ติดตามคุณไปทุกภพทุกชาติเพียงแต่ว่าเจ้ากรรมเขาจะจองเวรคุณเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะหนีกรรมไม่มีครับนะฮะเพียงแต่ว่าทำให้กรรมนั้นบรรเทาเบาบางได้กรรมผมเปรียบเสมือนเหมือนน้ำดำๆน้ำสีดำๆนะครับที่ก่อให้เกิดในเรื่องของความสกปรกนะครับเพราะฉะนั้นเราปฏิบัติศีลถือศีลนะครับรักษาศีลปฏิบัติทานสมาธิไม่ให้ขาดจะเหมือนเอาน้ำสะอาดในเรื่องของการไปเติมน้ำนะครับน้ำสีดำๆเพราะฉะนั้น น้ำสีดำจะไม่ได้สะอาดทันทีไม่ใสในทันทีนะครับค่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆรักษาศีลไปเรื่อยๆรักษาศีลห้านะครับเอาให้เป็นกิจวัตรนะครับศีลห้าเรารักษาไม่ได้ครบห้าข้อก็อย่าให้ขาดทุกข้อนะครับและตรงนี้มันจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงน้ำใสสะอาดที่จะไปเติมนะครับทำให้กรรมของเราไม่บรรเทาเบาบางครับแต่เขาเรียกว่าหนีกรรมไม่ให้กรรมตามเราทันนะครับเป็นวิธีการเหมือนโกงกรรมเช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้วกรรมเป็นตัวกำหนดจะกำหนดอะไรเราเป็นผู้คิดเป็นผู้กระทำกรรมดีหรือกรรมชั่วติดตามไปได้ทุกภพทุกชาติต่อให้ภพนี้ชาตินี้คุณมีเงินทองมากมายขนาดไหนถ้าคุณกระทำไม่ดีไว้คุณก็เตรียมรับผลกรรมในอบายภูมิหรืออนาคตของคุณได้เลยนะครับและที่สำคัญณปัจจุบันนี้คุณเคยได้ยินคำว่ากรรมติดจรวดไหมนะครับเมื่อกรรมติดจรวดนะครับบางทีเราไปรบกวนใครเราไปทำร้ายใครนะครับเขาก็จะกลับมาทำร้ายเราเร็วขึ้นมากขึ้นเท่านั้นแต่อย่าคิดว่าเราใช้ของเขาหมดจบในภพนี้แล้ว สิ่งที่มันเกิดมันยังตามมานะครับเมื่อเราไปเสวย ไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตามนะครับเราก็ยังจะต้องไปใช้หนี้เขาอยู่เหมือนเดิมนะฮะบางคนนะครับในเรื่องของการภพนี้ภูมินี้ฆ่าสัตว์เหลือเกินนะครับทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของ โรงงานฆ่าสัตว์นะครับแต่เมื่อตายไปนะครับสัตว์ต่างๆจะไปรอคุณอยู่ที่นั่นทำร้ายคุณสารพัดนะฮะไม่ให้คุณได้มีความสุขหรือมีเจ้าของโรงงานอยู่โรงงานหนึ่งที่ผมพอจะทราบนะครับทำเกี่ยวกับในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์นะครับเป็นเป็นซากสัตว์เป็นเป็นเป็นสังขารของสัตว์เมื่อก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาจะเห็นดวงจิตดวงวิญญาณหรือสัตว์ที่เขาได้ทำการค้าขายตรงนั้นมารุมทำร้ายเขาตลอดไม่มีใครเห็นกับเรานะครับกรรมเราเป็นผู้สร้างเราเป็นผู้กำหนดว่าเราจะกำหนดให้เป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วเพราะฉะนั้น ตัวเราเป็นผู้กำหนดเองนะฮะจะเลือกที่จะทำกรรมดีหรือกรรมชั่วปฏิบัติและก็หนีกฎแห่งกรรมให้ได้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่องของเสบียงบุญในเรื่องของการทำบุญนะครับศีลสมาธิปฏิบัติทำทานทำเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับไม่ได้หมายถึงปัจจุบันชาตินะไม่ได้หมายถึงอนาคตอนาคตนะครับจะหมายถึงในเรื่องของเอ่อสุดท้ายของชีวิตนะครับทุกคนไปจุดเดียวกันหมดคือจบสิ้นหนีไม่พ้นอยู่แล้วครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่แม็กได้พาคุณผู้ชมครับเดินทางมาที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับที่วัดพืชอุดมแห่งนี้เนี่ยก็ได้ทำบุญครับรวมไปถึงได้ชมในส่วนของสวรรค์ทั้งเก้าชั้นแล้วก็ขุมนรกนะครับในรูปแบบต่างๆที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นถึงคติธรรมสอนใจนะครับว่าการทำดีเนี่ยก็จะได้ดีได้ขึ้นสวรรค์การทำชั่วไม่ว่าจะอะไรก็ตามแม้จะนิดหน่อยก็ตกนรกนะครับต้องชดใช้กรรมกันต่อไปนะไม่ว่าจะชาตินี้หรือว่าชาติหน้าก็ตามครับณสถานที่แห่งนี้ที่วัดพืชอุดมเนี่ยก็มีคติธรรมคำสอนแล้วก็เรื่องราวต่างๆให้คุณผู้ชมนะครับได้พาลูกพาหลานนะครับหรือว่า เพื่อนๆนะครับได้เดินทางมาทั้งการทำบุญนะครับรวมไปถึงสิ่งต่างๆที่แม็กได้นำเสนอคุณผู้ชมไปในวันนี้นะครับกับรายการเชื่อหรือไม่กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมครับหมั่นเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะครับอย่าเอาแต่งมงายอย่าเอาแต่เชื่อแบบผิดๆนะครับหรือว่าเชื่ออย่างไม่ลืมหูลืมตานะครับทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับสติของคุณผู้ชมครับว่าเราจะมีสติในการปฏิบัติหรือการทำสิ่งต่างๆมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดทุกๆครั้งที่เรามีสติไม่ว่าจะเป็นการทำดีหรือว่าการสวดมนต์ภาวนาก็จะมีผลดีต่อคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังติดตามรายการของเราอยู่นะครับแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาถึงสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะวัดนะครับหรือว่าสถานปฏิบัติธรรมรวมถึงสถานที่ต่างๆที่อยากจะให้เราไปพิสูจน์เนี่ยต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ส่งมาผ่านทางหมายเลข สี่ หก สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ครับเวลาของรายการเชื่อหรือไม่ของเราก็หมดลงแล้วครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมติดตามกันใหม่ด้วยวันและเวลาดีๆแบบนี้นะครับทาง Mystery Channel นะครับ PSI ช่อง เจ็ดสิบ วันนี้เนี่ยแม็กต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับครั้งต่อไปแม็กจะพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่ไหนกับความเชื่อที่ว่าเชื่อหรือไม่ต้องติดตามกันครับวันนี้แม็กลาไปก่อนแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ